สำหรับคำถามที่ถามเข้ามานะครับว่าเครื่องปริ้นเก่านะครับผมสามารถขายได้หรือไม่นะครับผมคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกว่าพวกเครื่องปรินเตอร์เก่าๆแบบนี้นะครับผมสามารถนำมาขายเป็นขยะรีไซเคิลได้นะครับลูกค้าครับและสำหรับร้านของผมนะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับผมและสำหรับลูกค้าของเรานะครับถ้าเกิดว่าไม่สะดวกนะครับนำขยะมาขายกับเราที่ร้านเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลครับบริษัทผมเนี่ยมีบริการนะครับออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมขั้นตอนง่ายมากครับคุณสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดของผมเนี่ยไว้ให้บนแคปชั่นด้านบนนะครับคุณสามารถกดลิงก์ไลน์แอดของเรา add มานะครับแล้วก็ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการให้คุณถึงที่นะครับผมสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ